ค่ะตอนนี้ถ้าเริ่มทำแปลงอ่ะอันนี้ใช้โนมินี่นะคะเพราะโนมินี่น่าจะเอาอยู่ แต่ว่าไอ้ต้นที่มันเป็นตออย่างเงี้ยเราแนะนำเลยนะว่าถ้ามันปล่อยจนขนาดนี้แล้วเนี่ย ก่อนทำนา พ่นไกลโฟเซตฆ่าทิ้งซะ เพราะว่าพวกนี้มันแตกข้อได้ใช่ไหมเนี่ยมันแตกอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องกำจัดทิ้งพ่นไกลโฟเซตแล้วก็สักประมาณ10 วันอ่ะ
อื
ให้มันตายดีอ่ะเราก็ค่อยไถ
ม ไถกบแล้วก็เปลี่ยนแปลง
แล้วก็เตรียมแปลงใช่ทำเชือก เพื่อจะฆ่าไอ้ตอมันเนี่ยเพราะว่ายาที่เราให้ใช้อ่ะมันจะฆ่าเฉพาะหญ้าที่งอกจากเมล็ดต้นเล็ก โนมินี่อ่ะคือยาทั่วไปที่ใช้ในนาเนี่ยมันจะฆ่าต้นเล็ก
ใช่มัน
ก็คือต้นที่งอกจากเมล็ดแต่มันจะไม่ได้ฆ่าต้นที่งอกจากเหง้าแบบนี้
อืม
เพราะฉะนั้นไอ้เหง้าแบบนี้ที่มันค้างปีอยู่อย่างเงี้ยค่ะเราต้องใช้ไกลโฟเซตฆ่าทิ้งค่ะมันจะอารมณ์เหมือนกับหญ้าชนากาศกับหญ้าคาเนาะ
ไกลโฟเซต
ต้องกำจัดทิ้งก่อน แล้วก็ให้ตายดีก่อนนะไกลโฟเซตเหมาะสุดเลยอย่างเนี้ย
ก็อันนี้ที่ชาวบ้านแถว พื้นที่องครักษ์เรียกว่าสายน้ำผึ้งค่ะอาจารย์
อันนี้มันคือตระกูลเดียวกับหญ้าข้าวนกใช่
ยาข้าวนก
บางคนบางพื้นที่เขาเรียกหญ้านก
ย่านก
ค่ะแต่จริงๆก็คือนกมันกินได้เนาะ แต่ว่ามันอิชิโนครัวเหมือนกันสปีชีส์พี่จำไม่ได้เดี๋ยวต้องไปดูอีกที ไม่รู้ฮัสตัตัมหรืออะไร จำไม่ได้ เดี๋ยวเราไปดูแล้วบอกให้
ค่ะ
เลย
อืม
อันนี้อาจารย์บอกว่าสามารถใช้ไกลโฟเซตพ่นก่อนที่จะเตรียมดิน
ก็นี่ไง
อ่าไกลโฟเซต
ใช่
เนี่ย
พ่นก่อนเพราะว่า อาจารย์บอกว่าไอตัว
ฆ่าเง่า
ฆ่าเหง้าอะค่ะ
อืม
มัน จะไม่มีนอกจากตัวไกลโฟเซตอย่างเดียว
แล้ว
อืมไม่มีตัวอื่นที่จะฆ่าได้ใช่ไหม
ถ้าอันนี้แปลงมะปูป่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่ค่ะ
อ๋อ
อืม
ถ้าเขาชินกับยาไอรอนสตาร์เราอะนะ
อืม
พอเขาทำเทือกเสร็จก็พ่นเลย
อื
ตายดี
ม
ใช่
ค่ะคุมเม็ดได้ดีแล้วก็มันจะ
แล้ว
อืม
ฆ่าไอ้พวกต้นที่ค้างๆ
ค่าที่มันเพิ่งขึ้นใช่ไหม
ใช
เนี่ย่เพราะว่า มีคนเขาแนะนำว่า4 คืน ให้ฉีดยาคุม4 คืนแล้วก็ใส่ยาที่ฆ่าตัวนี้ได้ด้วยเพราะ4 คืนมันเพิ่งจะแตกมันนิดนึงอย่างที่อาจารย์ถอนวันนั้นนะมันจะตายเขาบอกช่วยได้ให้ฉีดพร้อมกับยาคุมแต่ต้องไม่เกิน4 คืน
ก็ไอรอนสตาร์ที่เราให้ใช้เนี่ยมันคือยาคุม
อือฮึ
จริงๆมันคือยาคุมที่มีฤทธิ์ฆ่าด้วย
เออใช่มันถึงได้แดงใช่ไหม
ใช่
แล้วก็
คือมันออกฤทธิ์ฆ่าได้นิดหน่อยคือ
อืม
มันจะไหม้แค่นั้นเองแต่ว่าถามว่ามันจะไหม้ตายเหมือนไกลโฟเซตไหมไม่
อื ม อืม
มันจะคือโดนตรงไหนตายตรงนั้นเหมือนแกมอกโซน
อืมใช่ใช่คือไม่โดนไม่ตาย
ไม่โดนไม่ตายเพราะฉะนั้นเนี่ย
อืมนั่นแหละเขาบอก
เพราะอยาก
เพราะฉะนั้นน่ะ
ยาที่อาจารย์บอกอะปาโนมินี่ก็ได้
ใช้ได้
อืม
หรืออย่างนั้นถ้าให้ปลอดภัยก็คือให้สบายใจก็ฉีดโนมินี่
อืม
โนมินี่ก็ตายค่ะ
ตายเหรอ
ตายแต่ต้องฉีดตอนประมาณข้าวสัก15
อืม
วันนะอย่าไปฉีดตอนมันออกดอกนะ
อืม อืม
ใช่
คือต้องฉีดตอนมันเล็กหน่อย
มันมีเขาเรียกอะไรนะที่เขาเอามาฉีดกันที่คนเขาเป็นนะ
เออ
แล้วตอนนี้
เขาฉีดอะไรอ่ะ
รู้สึกว่ามันชื่ออะไร
ถ้าเราฉีดไกลโฟเซตมันเป็นยาดูดซึมใช่ไหมคะจากใบเนี่ยกว่ามันจะลงจากท่อน้ำท่ออาหารลงมาถึงตรงเนี้ยมันจะใช้เวลา
อืม
10-15 วันเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเรารีบฉีดปุ๊บพอมันเริ่มเหลืองๆแล้วไปไถทิ้งเนี่ยตรงเนี้ยมันยังไม่ตายเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะเสียยามันจะฟื้น
อืมมันฟื้นขึ้นมาได้ฟื้นขึ้นมาได้
ถ้าจะให้มันสนิทเนี่ย15 วัน
แล้วก็
แล้วค่อยไถ
ไถ
ค่ะ
ไถเสร็จพอหว่าน
ทำเชือกหวานได้
ทำเทือก
ทำเทือกหว่านข้าว
หว่านข้าวพ่นบิสไพริแบก โนมินี่
ข้าวโตแล้วสัก15 วันเราก็พ่นบิสพาริแบก
10 วัน 15 วันนะก็เห็นว่ามันขึ้นมา
หรือว่าพ่นไรสตาร์ก็ได้ฟีน็อกซัพพอป
ไลฟ์สไตล์ พี่เนาะ
ได้หรือว่าถ้าอยากจะพ่นให้มันตายตั้งแต่แรกเราก็พ่นลอนสตาร์เหมือนที่แผงประหยัด
ไปอ๋อโอเคพ่นได้เลย
3 วันหลังหว่านก็พ่นได้เลยจะตายดีด้วยมันจะฆ่าเฉพาะเม็ดนะอันนั้นคือเมล็ดนะ
อืม
ค่ะ
อืม
แต่ตรงเนี้ยก็คือมันเป็นเง่าต้องใช้ไกลโฟเซตกำจัดตั้งแต่ก่อนปลูก
ใช่
เนี่
อืม
ยดูสิเนี่ยพอมันแตกตามข้อได้เนี่ยถ้าอย่างเงี้ยเห็นไหม
อืม
ดู
เนี่ยนะเริ่มแตกแล้วนะถ้ามันเลื้อยไปกระดินก็แตกตลอดทุกข้อ
มันแตก เนี่ย มันเลื้อยไปก็อ
ออกเรื่อยไป
อกรากไปเรื่อยๆอย่างเงี้ย
แล้วมันมาต้นแล้วมันก็แตกไปหลายๆต้นเหมือนอย่างนี้อ่ะเนี่ย
ใช่เนี่ย
มันแตกมาหน่อเดียวแล้วมันก็แตกเป็นกอกอกออีกอ่ะใช่ไหมมันก็ตอนนี้ทับข้าวแน่นเลย
ค่ะ ใช่ ตัดยัง
ไม่เนาะ